อ่ะ วันนี้เราสัญญาว่าเราจะให้รางวัลคุณนายใช่ไหม ใช่เปล่าใช่เอางี้เดี๋ยวก่อน ในปากยังมียาอยู่เลย อ้าวอ้าวอ้าว กินยามื้อเช้ายังเต็มปากอยู่เลยอมซะจนยาละลายจัดการยาก่อนคุณนาย เอายาให้มันหมดไปก่อนแหมเห็นทุเรียนคุณนายนะคุณนายแบบเลิงล่าเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นทุเรียนของน้องชาย เจ้าละ เจ้าลัน เขาซื้อมาฝาก ของอาจารย์หลองยังไม่สุกนะจ๊ะ อันนี้ของเจ้าละเจ้าลันเขาแล้วก็เด็กๆที่จันทบุรีอ่ะวันนั้นเขามางานยายอยู่
อ๋อ
นะจำได้เปล่าวันนั้นน่ะที่ไปงานยายอยู่อ่ะ เนี่ย น้องๆเขาเอามาฝากเต็มเลย ฮะ
ว่าอะไรก็
งานยายอยู่ไงงานอาเขาอ่ะ เขาก็เอาทุเรียนมาฝากเนี่ย เต็มคันรถเลย แบ่งๆกันเนี่ยอันเนี้ย ก็สุกแล้วให้สิคะ เอ้ยนี่ไง ตัวให้เลย นี่เขาให้มาตั้งหลายลูกนับไม่ถ้วน สุกมาเรื่อยๆคุณนายก็จะกินมาเรื่อยๆไม่รู้พันธุ์อะไร กินไปก่อน หวานกรอบหวานหอมหมดยังยาอ่ะ ให้เม็ดเล็กนะ เนี่ยของโปรดคุณนายเขา นอนตะแคง หันหน้ามางี้ ตะแคงนะคะเดี๋ยวติดคอ เนี่ยของโปรดเขาแหละ สุดท้ายคุณนายก็นอนกินถ้าบอกทุเรียนเราชอบแต่ไม่ได้ให้กินเยอะค่ะ กินนิดเดียวพอ อากาศมันร้อน แต่ไม่ให้กินก็ไม่ได้เพราะเราสัญญาไว้แล้ว เป็นไงดูการกินซะก่อน อร่อยไหม ให้นอนกินเลยเหรอกดไลค์ดิ อ้าวกดไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะมือไหนมือว่างอ่ะ นั่งไหมจะได้กินอร่อย นั่งไหมคะ อ้าวนั่งมา อ่ะลุก อ่ะมานั่งแล้วค่อยๆกิน อันนี้ตั้งไว้เยอะๆไม่ได้ให้กินหมดหรอกนั่นแหละให้กินเม็ดเดียวพอแล้ว พอไหมพอเนาะ แค่นั้นแหละพอ อันนี้ให้นั่งมองเป็นน้ำย่อยไว้ก่อนยังมีอีกเนี่ย กินได้ อร่อยไหม อร่อย น้องๆเขาซื้อมาให้ไม่ค่อยผิดหวังแล้วค่ะถ้าชุดเมืองจันทร์มาแล้วก็ เจ๊ก็จะได้เต็มคาราเบลเลยเนี่ย อันนี้ 2-3 วันแล้ว ก็แช่เย็นไว้แกะแล้วก็แช่ไว้ <laughs> ดูคุณนาย เอ้ยนี่แหละของโปรดเขาเลยละจ้า